สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel เชียร์บอลกับเอิร์นนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่ช่วงเดิมคือช่วงฟินหลังเกมนั่นเอง ที่เมื่อคืนนี้เชลซีนะคะ เอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 3-1 นั่นเอง ต้องบอกว่าโหตื่นเต้นมาก กับเกมเมื่อคืนนี้เอิร์นไลฟ์ไปก่อนเกมต้องบอกเลยว่าโอ้ตื่นเต้นแล้วก็ผลออกมาเนี่ยคือมีทำใจรอด้วย เพราะว่าสภาพทีมเชลซีเนี่ยนักเตะเพิ่งหายติดโควิดกลับมาด้วย แล้วก็หายเจ็บกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับสภาพทีมแอสตันวิลล่าแล้วพวกเขาเนี่ยค่อนข้างพร้อมกว่า แต่เชลซีสามารถบุกไปเอาชนะได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะ เกมเมื่อคืนนี้เนี่ยประตูแรกนะคะ เราเสียประตูไปจากลูกของรีซ เจมส์นะคะ ที่โขกเข้าประตูตัวเองนะคะ สกัดแล้วก็โขกเข้าประตูตัวเองนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเสียประตูลูกแรกไปแบบ own goal นะคะ แล้วก็ลูกที่2เนี่ยได้มาจากโอดอยโดนตัดฟาวล์ทำให้จอร์จินโญ่เนี่ยสังหารจุดโทษไปเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นประตูตีเสมอนั่นเอง แล้วก็นาทีที่ 56 นะคะ ลูกากูลงมาโหม่งลูกนี้นะคะ อย่างสุดสวยเข้าไปเลย และลูกสุดท้ายได้มาจากลูกากูโดนตัดฟาวล์นะคะแล้วก็จอร์จินโญ่เนี่ยยิงจุดโทษนะคะ ปิดเกมไปเลย 3-1 นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าชื่นชมมากๆสำหรับทีมเมื่อวานนี้ถือว่าให้แฟนบอลได้ยิ้มกันในช่วงสิ้นปีนี้เหมือนกันนะหลังจบเกมทูเคิ่ลก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะ พูดถึงเกมในวันนี้ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวเพราะอาการบาดเจ็บ เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเพราะเหตุผลทางด้านแท็กติกนะ ก็องเต้เนี่ยบาดเจ็บซิลวาเองก็เจ็บทำให้เราเนี่ยต้องเปลี่ยนตัว แล้วก็เราปล่อยให้โอดอยเนี่ยลงเล่น 90 นาที เพราะเราต้องการเปลี่ยนนักเตะคนอื่นๆ พวกเขาเนี่ยก็คือฝ่ายจัดเนี่ยบังคับให้เราเล่นแบบนี้ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ เราไม่มีนักเตะให้เปลี่ยนมากพอ ลีกอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนตัวกันได้ 5 คน แต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่มีแบบนั้น มันส่งผลต่อนักเตะที่แบกรับเรามีนักเตะที่เจ็บเพิ่มมันไม่แฟร์เลย ลูกากูเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีจริง แต่อันที่จริงร่างกายเขาเนี่ยยังไม่พร้อมจะลงเล่น เรามีนักเตะล้มป่วยเป็น 10 วัน เขาเปลี่ยนเกมในวันนี้ผมประทับใจมาก แต่ผมก็เป็นกังวลมากเช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่บอสพูดก็แสดงถึงความเป็นห่วงนักเตะแหละว่า เห็นใจว่านักเตะก็สภาพทีมก็ไม่ได้พร้อม แต่เราก็ต้องเข็นนักเตะลงเล่นเพื่อที่จะให้เกมเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้เพื่อที่จะต้องเก็บ 3 แต้มต่อไปนะคะ ส่วนลูกากูค่ะก็มีการพูดถึงเกมนี้หลังจบเกมเช่นเดียวกันนะ ก็บอกว่าผมเนี่ยต้องการให้ตัวเองเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้แหละ นักเตะทุกคนต้องการลงสนาม ผมยังทำงานหนักเพื่อให้ตัวเองกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดี และมันดีสำหรับเราที่ชนะนัดนี้นะคะ นี่คือลูกากูก็ให้สัมภาษณ์ เจ้าตัวก็คงรู้สึกดีที่พอได้กลับมาลงสนามหลังจากที่ห่างหายสนามไปนานยิงได้เลย แล้วก็ลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมทำให้เกมเนี่ยดีขึ้นแบบทันตาเห็น มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าจะเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกากูด้วยเช่นเดียวกันนะหลังจบเกมนะคะลูกากูก็มีการโพสต์ภาพนะคะลงใน Instagram ของตัวเองด้วยเนาะเป็นภาพที่แบบว่าหลังจบเกมมีการแบบว่าเดินออกจากสนามแล้วก็ชี้มือไปที่แฟนบอลนะคะน่าจะเป็นแฟนบอลที่มารอเชียร์ในวันนี้แหละพร้อมกับแคปชั่นนี้เลยนะคะ Merry Christmas นะคะนี่สุขสันต์วันคริสต์มาสนั่นเองก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่มอบให้กับแฟนๆเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนั่นเองนะแทมมี่ก็มาปรบมือให้กำลังใจนะคะโอดอยก็มาเช่นเดียวกันนะนี่ เชฟฟาเบกัสก็มานะคะนี่บาร์คลี่ก็มาเช่นเดียวกันนี่ชี้นิ้วไปเหมือนกันเลยนะแฟนๆเพื่อนๆก็มาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะมาถึงจอร์จินโญ่กันบ้างจอร์จินโญ่นะคะเมื่อวานพี่แกก็เป็นมหาเทพแบบสังหารจุดโทษเลยเนาะเรียกว่าหลอกผู้รักษาประตูได้แบบทั้ง2ประตูเลย ผู้รักษาประตูคนนี้เขาบอกว่ามีสถิติการเซฟที่แบบเหนียวมากแต่พี่แกก็หลอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับจอร์จินโญ่นะคะถือว่าฝากความหวังไว้ได้พี่แกก็โพสต์ภาพนะคะ2ภาพนี้เป็นช่วงกำลังง้างเท้ายิงนะคะนี่เลยพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าชัยชนะในช่วงเย็นจากนี้โฟกัสไปที่เกมถัดไปเราต้องการจบปี 2021 ด้วยแนวทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนนั่นเองนะ นี่โอดอยก็มาเม้นนะแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลยน่าจะมาชื่นชมลูกยิงจุดโทษของจอร์จินโญ่แหละว่ายิงได้เฉียบคมจริงๆนะคะส่วนคริสเตียนพูลิซิชกันบ้างนี่ก็โพสต์ภาพนะคะตอนกำลังกอดคอกับพี่จอกันอยู่นะแล้วก็เมื่อวานนี้พูลิซิชเนี่ยตอนเล่นกองหน้าเนี่ยอนกุมขมับเลยเพราะว่าเล่นไม่ค่อยออกนะคะแล้วก็แกเนี่ยตัวเล็กด้วยโดนเบียดโดนแบบกระแทกอะไรก็ล้มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทูเคิลโยกไปเล่นวิงแบ็กแทนแล้วรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมกับเกมของพูลิซิชอะเยอะมากขึ้นทันทีเลยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มในการเปลี่ยนตำแหน่งได้ดีนะคะพี่แกก็โพสต์ภาพนี้นะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าชัยชนะในวัน Boxing Day Merry Christmas นะทุกคนนี่แฟนบอลนะคะก็เข้ามานี่ให้กำลังใจกันเพียบเลย We love you Pulisic นะคะเอิญก็ love you เหมือนกันแหละ Pulisic <laughs> ไม่ต้องใครหรอกเอิญนี่แหละ love you นะคะอ่ะมาต่อกันที่คนนี้เลย Mason Mount นะคะก็เมื่อวานนี้ความขยันมีต่อเนื่องยังยกนิ้วให้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าขาดในเรื่องของความเฉียบคมกับขาดประตูเท่านั้นเองนะเมสันเมื่อวานนี้นะคะจังหวะได้ยิงโล่งๆจังหวะนั้นเป็นใครใครก็ต้องคิดว่ามันต้องเข้าแต่ปรากฏว่าเมาส์ยิงไม่เน้นนะคะเรียกว่ายิงคมไม่พอและตัดสินใจไวไปหน่อยมันก็เลย ไม่ตรงอ่ะแล้วมันก็ออกไปแบบน่าเสียดายนะคะแทนที่จะได้ประตูลูกนั้นแล้วก็ถือว่าขาดประตูไปสำหรับเมาส์ในลูกนี้นะเจ้าตัวเองก็ถึงขั้นแบบ ทำหน้าช็อกเลยแบบว่าเหมือนกับเสียดายอย่างเงี้ยนะคะ พี่แกก็โพสต์ภาพนี้นะ พร้อมกับแคปชั่นนะคะว่าส่วนหนึ่งของช่วงเวลาดีๆในวัน Boxing Day นั่นเองนะ นี่แฟนๆก็มาให้กำลังใจนะคะ กันเพียบเลย Good job เมสันนะคะ นี่ ส่วนเตียโกซิลวานะคะ นี่พี่แกโพสต์ภาพนะคะ ตอนครึ่งแรกที่ยังอยู่ในสนามนี่ อันนี้น่าจะลูกที่จอร์จินโญ่จุดโทษได้นะคะ นี่แล้วก็เป็นรูปแบบหลังจบเกมก็ลงมาปรบมือให้กับแฟนบอลในสนามขอบคุณนะคะ ที่มาเชียร์กันวันนี้แหละ พี่แกก็โพสต์นะคะแคปชั่นว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมลุยกันต่อพวกเรานะคะต้องบอกว่าซิวาเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นเดอะแบกนะคะเดอะแบกเกมรับในครึ่งแรกของเชลซีสุดๆเลยเรียกว่าได้ความเก๋าของพี่แกนี่แหละที่หยุดความเร็วของกองหน้าวิลล่าได้ ปีกของเขาไวมากซิวานี่แหละออกมาแบบตัดเกมมาอ่านเกมได้ทันนะ ไม่งั้นก็อาจจะมีหลุดไปบ้างเหมือนกัน ก็ขอบคุณความเก๋าพี่แก แต่ว่าก็มีอาการเจ็บเล็กน้อยนะคะ ถึงจะต้องถูกแบบเปลี่ยนตัวออกไป ก็ขอให้หายไวๆ กลับมาลุยกันต่อนะคะ มาขยับมาต่อที่คลัมฮัสซันโอดอยนะคะ <laughs> นี่ เมื่อวานนี้ฟอร์มถือว่าโอดอยไม่ได้เล่นดีมากนะโอดอย แต่อย่างที่บอกมีส่วนกับประตู เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชื่นชมจะว่าน้องเขาไม่ได้เลยนะคะ นี่เป็นภาพนี่กระโดดกอดลูกากูขนาดนี้เห็นไหม <laughs> พี่แกก็โพสต์ภาพนะคะ พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า3แต้มที่ยิ่งใหญ่นะคะ จากนี้ลุยกันต่อในเกมวันพุธนั่นเองนะ โอดอยก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากโควิดด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพความฟิตเนี่ยก็อาจจะยังไม่ร้อย แต่ว่าลงมาแล้วแบบวิ่งได้ทั้งเกมขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจน้องเขาเหมือนกันแหละ ลูกากูก็มาแบบขอบคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมีส่วนร่วมในการที่จะแบบให้ลูกากูทำประตูได้ด้วย แทมมี่ก็มานะคะ มาต่อกันที่มาเตโอโควาซิชนะ โควาซิชก็โพสต์ภาพนะคะ ลงมาในครึ่งหลังนะ แทนก็องเต้นั่นเองที่มีอาการเจ็บไปเล็กน้อย ก็โพสต์ภาพนะคะ นี่กำลังหนีคู่แข่งอยู่เลย พร้อมกับแคปชั่นนะคะ บอกว่าชัยชนะที่สมควรได้รับถึงเวลาที่ต้องเก็บมันไว้นะคะ 3 แต้มเนี่ยต้องเก็บมันไว้นะ หลังจากที่ไม่ได้เห็นฟอร์มโควาซิชมานานนะคะ เพราะว่าติดโควิดไปเนาะ ตอนนี้กลับมาฟอร์มยังทำได้ดีเหมือนเดิม ก็ถือว่าพี่แกเนี่ยยังคงมาตรฐานนะ โควาซิชยังไงก็คือเป็นโควาซิช นะคะ นี่ดิงวอเตอร์ก็มาชื่นชมด้วยเช่นเดียวกันนะ แฟนบอลก็นี่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มา support เต็มที่เลยแฟนบอลเรา รูดิเกอร์กันต่อนะคะ รูดิเกอร์นี่ รูดิเกอร์เมื่อวานนี้ลูกสกัดหลายๆครั้งเนี่ย พี่ลูเอาอยู่หมดนะคะ ด้วยความเก๋าความดุดัน เอาอยู่หมดนะคะ เรียกว่าไม่หลุดพี่แกไปได้ง่ายๆอะเอิญว่าเชลซีควรเก็บรูดิเกอร์ไว้จริงๆ น่าเสียดายมากถ้าปล่อยพี่แกไป 200,000 ก็จ่ายไปเถอะนะคะ หาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก เอิญยังแบบคิดเลยว่า โอ้โห เราจะหาใครมาแทนรูดิเกอร์ได้อีกแบบว่าเล่นทุ่มเทให้ทีมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้หาคนแบบนี้ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นอยากให้อยู่กับทีมต่อ แต่อย่างที่บอก มันก็เป็นเรื่องของการตกลงทั้งสองฝ่ายนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกที แต่มีโอกาสที่จะย้ายสูงแน่นอนรูดิเกอร์นะก็เสียดายจริงๆ เสียดายจริงๆ เมื่อวานนี้ทำได้ดีจริงๆค่ะ พี่แกก็โพสต์ภาพนี้เลยนะคะ นี่ตอนกำลังแบบว่าเอาชนะคู่แข่งได้ นี่ ดูหน้า ดูหน้า เคร่งขรึมขนาดนี้ <laughs> พร้อมกับแคปชั่นนะคะว่า 3 แต้มที่ยิ่งใหญ่ในช่วง Boxing Day นั่นเองนะ นี่ลูกากูก็มาเช่นเดียวกันนี่นะคะ มาต่อนะคะ ปิดท้ายกันด้วยนี่เลยนะ กำลังใจจากเพื่อนๆที่ไม่ได้ลงสนามนะคะ เบนชิเวลนะคะ ก็เจ้าตัวก็โพสต์นะคะ Twitter บอกว่า Can't stop Lom นะคะ ใครจะหยุดลูกากูได้นะคะ นี่ไม่มีใครหยุดลูกากูได้ทั้งสิ้นแหละจังหวะนี้นะคะ นี่ถือว่าติดตามให้กำลังใจทุกช็อตจริงๆ รวมถึงอีกคนนึงค่ะ ไคฮาวเวสนั่นเองนะคะ ที่ ติดโควิดไปนะคะ ตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ เดี๋ยวเราหายก็น่าจะกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ติดตามดูเกมนี้อยู่นะ นี่พอเห็นจบเกมนะคะ โพสต์ลง Story IG เลยนะคะ เป็นผลสกอร์เกมเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ถือว่าติดตาม support ทีมให้กำลังใจทีมกันเสมอเลยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ลงนะ ก็ต้องบอกว่าเกมเมื่อวานนี้นะคะ เล่นกันได้แบบนี้เราต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจนักเตะที่สู้กันเพื่อทีมจริงๆ ถึงแม้ว่าทีมจะยังไม่ได้พร้อมแล้วก็ไม่ได้ฟิตสมบูรณ์ แล้วก็ยังมีนักเตะอีกหลายๆคนที่ยังไม่ได้กลับมานะคะ แต่ว่านัดนี้เราก็สามารถไปเก็บ 3 แต้มมาครองได้นะ จากนี้ก็ขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ชื่นชมทูเคิ่ลสำหรับการแก้เกมในครึ่งหลังอย่างกับหนังคนละม้วนนะ แล้วบอสแกก็ทำได้ดีจริงๆนะคะ อ่านเกมขาดแล้วก็สามารถที่จะกระตุ้นลูกทีมนะคะ ให้แบบเชื่อมั่นว่าเราจะเก็บ 3 แต้มกลับมาได้ แล้วก็ทำได้จริงๆ นัดหน้าเนี่ยเจอไบรตัน เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในนัดหน้าค่ะ สวัสดีขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันต่อครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย